สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟาร์มจระเข้นะคะ มาดูจระเข้นะคะ ทุกคน จระเข้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นฟาร์มบ่อเพาะเลี้ยงจระเข้
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ๆตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ
นักท่องเที่ยวก็เข้ามาดูเยอะนะคะ
ตัวนู้นตัวนู้น มันขึ้นมาแล้ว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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะคะ นี่จะคนให้อาหารนะคะ เล็กเอาลูกดิ ไม่น่ากลัวนะคะจระเข้ สะอาดสะอ้านดีนะคะทุกคน ถ้าใครผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะคะ